สวัสดีจ้า วันนี้สิพาพี่น้องมาเก็บ อีหลอกผู้ กำลังน้อยๆอีหลอกผู้มันแห้งก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อีหลอกผู้ อีหลอกผู้สิอยู่ทั้งผู้ทั้งผานี่ล่ะ บ่ได้เอาเสียมมาจะพี่น้อง อึ๊บ มานี้ นี่คืออีหลอก โอ้ยแมงมีเข้าตา ไปต่อ เอาอันนี้ ยายนี่ย่างบ่เห็นบ่ ตาบอดบ่ หน่อยหลายเนี่ยบ่เห็น ขาด หักครึ่ง โอ้ ไม่ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยแมงมี สวัสดีจ้า ณ ที่จุดนี้ เขาเรียกว่า ภูโคกสูง ภูโคกสูง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ อุทยานเขาพระวิหาร โอ้ย อุทยานเขาพระวิหาร เป็นป่าสงวน อุปกรณ์ สิมาซ้อน ก็เลยขึ้นภูมาเก็บอีหลอกก่อน โอ้แมงมีเข้าตาข่อย เก็บอีหลอกไปแกงก่อน อาหารตามฤดูกาล จักอีหยังมานุ่งตุงนังจ้ะพี่น้อง จักสวิง จัก กระตา อึ๊บ เรามาเก็บอีลอกป่า บ้านข่อยมันอยู่ติดเขตชายแดนจ้ะพี่น้อง หากินหาอยากก็ต้องเข้าป่า บรรยากาศป่าหน้าแล้ง แล้งคัก ฝนก็บ่ตก พอได้จับอึ่งจับเขียดกินแหน่ เออ โอ้ย ไฟไหม้หม่องใดอีกเนาะ มาพี่น้อง เซลฟี่รอบเขา 360 องศานะ ภูโคกสูง มาเด้อจ้ะ ผู้ใดที่มีใจรักนำการผจญภัย ขึ้นภู หากินหาอยาก พูน ยายอยู่ข้างหลังพูน วันนี้เรามากันสองคน หน้าตรงหน้า ตรงไหน ตรงไหน อโย โอ้ย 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 น้ำ น้ำ อุ้ย ตาย น้ำเกาะข่อยพี่น้อง อ้า ว่าสิบอก ต้นขันหมากเศรษฐีหม่องหั้นมันกำลังป่ง โอ้ สวยงามไหม หมายถึงหินนะคะ โอ้ นี่ไง เดี๋ยววางตามองนี้ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชม สวัสดีผู้ติดตาม 8,000 คน แล้วก็กำลังติดตาม 4,000 คน วันนี้พาทุกคนมาขึ้นเขาภูโคกสูง คนอีสานจะเอิ้นภู คนภาคกลางเขาจะเอิ้นเป็นเขาภูเขา จ้ะ อีลอกเป็นอาหารชนิดหนึ่ง เอาไปแกงค่ะ อร่อยนะคะ อาหารการกินของไทบ้าน หาอยู่หากิน กำลังป่งน้อยๆ แต่มันก็ส่ำนี่ล่ะค่ะ อีหลอกภูน้อย มันบ่คืออีหลอกทั่วไป อีหลอกทั่วไปก็อีกฤดูกาลหนึ่ง ช่วงหน้าฝน อีหลอกทั่วไป อื้อ หมด หมด โอ้ โอ้ ตาย หนึ่ง สอง อุ้ย ตายแล้ว อ๊บ โอ้ย โอ้ย ขอ